ปัญหามันจะทำให้คุณเกิดปัญญา และทุกๆวิกฤตมันจะมีโอกาสซ่อนอยู่เสมอ โค้ชก็เป็นคนหนึ่งที่เจอปัญหาชีวิตหนักๆ แต่ในการที่เราเจอปัญหาชีวิตหนักๆ แล้วเราตั้งสติได้ พอเราตั้งสติได้ปุ๊บ มันจะเกิดปัญญาให้เราคิดวิเคราะห์แยกแยะปัญหาที่เกิดต่างๆ พอเกิดปัญญาปุ๊บ มันจะมีทางสว่างนำพาเราให้ไปเจอสิ่งที่มันคู่ควร หรือทุกๆวิกฤตมันจะมีโอกาสซ่อนอยู่เสมอ วันนั้นโค้ชเจอวิกฤต นะคะ แล้วมันมาพร้อมกับโอกาสในเวลาเดียวกันทำให้มาเจองานออนไลน์นะคะ ที่สามารถทำอยู่กับบ้านได้ ใช้มือถือ1เครื่อง อินเทอร์เน็ต ทำผ่านช่องทาง TikTok ในการเรียนรู้เกี่ยวกับงานออนไลน์ไม่ต้องออกจากบ้านเลย แล้ววันนี้ก็ทำให้โค้ชได้หลักแสนต่อเดือน นะคะ โค้ชขอเป็นกำลังใจให้กับพี่ๆที่เจอปัญหาหรือว่าวิกฤตอยู่ตอนนี้ ปัญญาเกิดนะคะ โอกาสเกิดแน่นอน ถ้าพี่นะคะ มีสตินะคะ ค่อยๆคิดวิเคราะห์แยกแยะ เดี๋ยวพี่จะเจอนะทางสว่าง แล้วก็จะทำให้หลุดพ้นนะคะ รอดจากปัญหานั้นๆนะคะ แล้วก็พอถึงวันหนึ่งนะคะ เราก็จะเป็นคนที่นำแสงสว่างนะคะ แบ่งปันให้กับผู้คนนะคะ เหมือนที่โค้ชเป็นในวันนี้ค่ะ